เรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะท่านกิตติศักดิ์มครนันท์นะคะท่านรองผู้อำนวยการท่านกฤษดาวรรณานะคะ แล้วก็เรียนท่านสาธารณสุขอำเภอศรีรัตนะนะคะ
โอ้ยเรียก
อ่า
จะไปเรียกไปทางการ
นะคะ ก็ แล้วก็ สวัสดีกับ น้องๆลูกๆหลานๆนะคะ ทุกๆคน ที่มาร่วมในวันนี้นะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจจัดกิจกรรมมุทิตาจิตให้นะคะ หลังจากที่ เดินทางจะถึงเส้นชัยนะคะตอนนี้พยายามรักษาตัวเองรักษาสุขภาพนะคะถ้าว่าจะถึงเส้นชัย หรือยัง ยังไม่ถึงโดยสมบูรณ์นะคะตอนนี้ก็เลยต้องดูแลตัวเองไปด้วยนะคะ ยี่สิบเอ็ดปีหกเดือนนะคะที่โรงเรียนบ้านหัววัวหนองนารี นะคะ มาเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ถูกถูกเขาถอนคำสั่งจากบ้านพลดวนนะคะ ด้วยมีเหตุการณ์หลายๆอย่าง ละหกละเหินจากบ้านดวนใหญ่มาโนนดู <coughs> ตั้งใจว่าจะอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนดู เพราะมันอยู่ใกล้บ้าน นั่นคือย้ายจากอำเภอน้ำเกลี้ยงมานะคะ เพราะว่าคุณ สามีมาเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอที่วังหินจึงได้รับคำสั่ง ว่าย้ายติดตามถึงได้มาเลยนะคะแบบด่วนแบบด่วนเหมือนกัน นะคะเพราะคุณ สามีเนี่ยขอย้ายมาวังหินแต่ไม่มีคำสั่งให้ย้ายมา แต่คำสั่งที่ออกหลังจากนั้นพอเราไม่เห็นคำสั่งเขาย้ายเราก็ อ้าวไม่ได้ย้ายกลับบ้านเหมือนกันก็จะอยู่ แต่อีกหนึ่งอาทิตย์ มีคำสั่งให้ นายลำคลองดวนใหญ่มา มารับตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอทั้งทั้งที่ขอครั้งแรกไม่ได้ขอตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอไอ้ตำแหน่งผู้ช่วยนะคะ ก็เลยแนบคำสั่งนั้นเลยแล้วก็ได้มานะคะ ขอลงดวนใหญ่โนนดู บ้านทุ่ง เราก็ได้มาเราได้ลงที่นวลดูเพราะว่าเสงี่ยมสำลีใหญ่ เราก็คิดว่าจุดนี้จะได้อยู่นะคะจะได้อยู่ที่ บ้านตลอด แต่ก็พลิกผันจนได้มีคน ย้ายเราไป โพนดวนเราก็ไป ไปโพนดวน มีเรื่องอีกนิดหน่อยถอนคำสั่งกลับบ้านลุง โอ้ยจะมาสิไปหลบไปหลบมาเถอะเนาะ ก็เลยไปขอที่จังหวัด จากการเข้าจังหวัดครั้งนั้นทำให้ครูมณีรัตน์ดวนใหญ่ เป็นคนที่เขตรู้จักเป็นคนที่สปจรู้จัก นะคะ แล้วก็เลยจากนั้นมาก็เลยได้ลงที่ หัววัวหนองนารีนะคะเพราะว่าให้เลือกเราก็เลือกว่าเลยจากพลดวนขึ้นไปนิดหนึ่ง ก็เลยไปลงที่หัววัวหนองนารี และจากการทำงานที่ตรงนั้นเริ่มต้นการทำงาน คิดว่าจะย้ายกลับบ้านดวนใหญ่ไหม คิด แต่เมื่อทำไปทำมา ครอบครัว หัววัวหนองนารีทุกคนนะคะ